สวัสดีครับ ผมนายจักรีวงศ์สินประพันธ์นะครับ ชื่อเล่นว่าออมสิน เกิดวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2546 ครับ ปัจจุบันอายุ 18 ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 65 หมู่ที่ 6 ตำบลดอนตะโก อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนพรหมคีรีพิทยาคม แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เกรดเฉลี่ย 5 ภาคเรียน 3.37 ครับ เหตุผลที่อยากเป็นสัตวแพทย์ สัตวแพทย์เป็นอาชีพในฝันของผมครับ ผมคิดว่าการเรียนสัตวแพทย์และได้รักษาสัตว์ให้หายดีด้วยตนเอง คงเป็นอะไรที่ดีมากๆ พวกสัตว์ไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นอะไร เราจึงต้องใส่ใจทุกขั้นตอนในการรักษาให้อยู่บนพื้นฐานของทฤษฎี ซึ่งการรักษาสัตว์เป็นสิ่งที่ผมอยากทำมาตั้งแต่เด็ก และเป็นสิ่งที่ผมชอบ สัตวแพทย์เป็นอาชีพที่ช่วยเหลือสัตว์หลายๆ ด้าน สามารถทำงานได้หลายหน่วยงาน เช่น การทำงานกรมปศุสัตว์ กระทรวงกลาโหม กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงศึกษาธิการ และเป็นอาชีพที่ต้องอาศัยความอ่อนโยนต่อสัตว์และความรักสัตว์อยู่แล้ว และนี่คือเหตุผลที่ผมอยากเป็นสัตวแพทย์ครับ ผมอยากเรียนที่นี่เพราะมีคณะที่ตัวเองรักครับ ใกล้บ้านบรรยากาศดี มีการจัดการเรียนการสอนที่ดี ให้นักศึกษาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีกิจกรรมให้นักศึกษาได้พัฒนาตนเอง และชอบที่ทางมหาวิทยาลัยจัดการเรียนการสอนที่ให้ปฏิบัติจริง ลงมือจริง ทำด้วยตัวเองจริง นอกเหนือจากการเรียนในห้องเรียน เมื่อเรียนจบอยากประกอบอาชีพสัตวแพทย์หน่วยงานกรมปศุสัตว์กองควบคุมโรคระบาดครับ